Where are we going, baby? Where we we Hmm? Where are we going? Pick a nut. Pick a nut? Yeah. Okay, let's go. Here we go pick a nut.

เหมือนลูกบลูเบอร์รี่เลยแต่ไม่น่าจะใช่กินไม่ได้นั้นเซาวารีส่งยูชัวแล้วมันมีสีเนี่ยก็แล้วก็เดี๋ย Be careful. See? See? Now, how are you going to get it? Mommy, get more buy. I told you. Help, help, help. Daddy, come to help. I can't help you. o แม่มาช e วยแ e ่มาช่วยผมกำลังจะม o โอ้คุณมาในนี้แม่มาในนี้ผม already บอกแล้วว่าให้ระวังหนูไม่ไม่ฟังมอมี้เลย เดือดหมดเดือดแค่จะมีบาร์ด้วยนะบาร์ สำหรับนั่งดื่มพาลูกมาเล่นลูกก็ปล่อยปล่อยให้ลูกเด่นแล้วก็ฝรั่งเขาก็นั่งดื่มกัน dog cannot eat nuts. Oh, A big dog likes A big dog, you like you? Yeah. That is like to play. What? I, I like told that's what I told you, Wessel. วางไว้ข้างล่างวันนี้ลืมเอาถุงมาดูสิเหลโซนัสอ๋อว่าได้ e y c a ฟิลเบิร์ตส์ใชมันจะรสชาติมันเหมือนถั่วเลยถั่วถั่วลิสงถั่วลิสงแก่ yeah. ถั่วลิสงดิบถั่วลิสงแก่บ้านแล้วเมื่อวานนี่มาเห็นเห็นฝรัลังเก็บเหมือนกันเก็บไอ้นักวันนี้เราก็เลยเก็บมั่งอาอ้าวอาอาวออาอ้าวอ้าวอ้อ s า u าว t ้า้อา Daddy! Daddy! daddy. daddy. Oh, good. Uh, daddy. You don't have to, put your, your on, do you to. put your shoe on, no, Gonzan! Okay, daddy, put your, shoe, put your shoe on! Put your shoe on! No, so. I do not go! Okay, daddy, put your shoe on! Put your on! No, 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 hold me! <clears throat> Mama, hold me! I don't... I don't know, I don't want this to go! I want get อาวั huh. okay, t สู่เก t โ r ริ h ายดีบายดีประเทศอีส i ูพับโมดเอาโมดอีสแอ o t ์กูด o จะเอาใสหนักท้อเดี๋ยวย้ายไปแกะตรงลงก่อแดดร้อนมากเลยแดดร้อนเหนื่อนอนดืมเอาถุงมาจ้ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับบีมเนาะคะ่ะกับช่องรอนสันแฟมิลี่เนาะจ้ะวันนี้บีมก็พามาเดินเที่ยวสวนสาธารณะเนาะมาสวนสาธารณะแล้วก็มาเก็บไอ้นี่ค่ะลูกนัดจ้ะนัดเขาเรียกเคสโซนัดกินมันเหมือนจะเหมมันเหมือนถั่วเหมือนถั่วลิสงแก่บ้านเราเดี๋ยวบีมจะทุกให้ดูเนาะจ้ะ ว่าข้างในมันเป็นแบบไหนหาอาวุธกอนมีอาวุธโอ้อันนี้ไม่มีถ้าอันไหนมันแก่จัดแล้วมันร่วงลงดินดนานๆแล้วมันเม็ดมันจะไม่มีจ้ะ งไปไม่แตกนี่เม็ดไก่ไหรเป็นอย่างนี้จ้ะ ความสวนสาธารณะมีแต่ต้นต้นไอ้นี่เลยจ้ะต้นเฮลโซนัทนะต้นมันแต่ลูกมันมันต้องมองไกลๆถึงจะเห็นใบมันฟังจ้ะ เชอร์ร mm ี hmm. mm ่แต่เชอร์ี่เชอรี่หมดลูกไปแล้ว เมืองนอกก็ยุงเยอะเหมือนกันน่าจะยุงอย่างเยอะเลย <No. S 1> นู่นว่ะเช่นยี้นกดะนัดยู่รู้ยู่ไลนัดอย่าเซสสวัสดีครับเซสสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับก่อนเร็วโอ้โหแค่ฟู เดี๋ยวบีม hmm. ก right. ็ย on <Okay. S 1> on ังิึงหัดทำวิดีโอเนาะจ๋าก็ยังพูดไม่ค่อยคล่องวิดีโอก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องบรอนซันเฟมิลรี่ด้วยเด้อค่ะกดเป็นกำลังใจให้บรอนซ์หมูหยองตัวน้อยๆด้วยนะครับ โอ้แคฟูระวังมือด้วยระวังเิ้วมือลูก oh, ตอนมันยังไม่แก่บอนสัน bon oh, <cool. S 1> จะชอบกินจ้ะมันจะเหมือนเม็ดบัวอ่อนๆแต่ตอนนี้มันแก่แล้วมันจะมันจะแข็งเหมือนเม็ดแอลมอนเลยเย้ oh. yeah. อยู่ดู่ o ฮะนั่งเกณฑ์เบรกอทุบแรงมันก็แตกหมดสิลูกม่นไปม่จะ้ e i n h เซอบายเฟิร์สบายบายสวัสดีครับบายบายอ่ะ <Bye bye. S 1> สวัสดีครับก่อน